ปิดฉากไปแล้วกับสุดยอดผลงานครั้งยิ่งใหญ่ งานแสดง จำหน่ายผลิตภัณฑ์ และบริการหมู่บ้าน OTOP เพื่อการท่องเที่ยว OTOP Village ไปแล้วจะรัก โดยกรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย พลังหลักในการขับเคลื่อน โครงการหมู่บ้าน OTOP เพื่อการท่องเที่ยว OTOP Village แปด เส้นทาง สามสิบเอ็ด จังหวัด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หมู่บ้าน เพื่อประชาสัมพันธ์เส้นทางการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ที่เต็มไปด้วยอัตลักษณ์ท้องถิ่นที่สำคัญในแต่ละเส้นทาง เพื่อสร้างโอกาส สร้างรายได้อย่างครบวงจรให้กับผู้ผลิตผู้ประกอบการ OTOP ในแต่ละชุมชน กระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่นให้เกิดความเข้มแข็ง งานในครั้งนี้จัดขึ้นเมื่อวันที่ ห้า ถึง เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ณ อาคาร Challenger สาม ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact Arena เมืองทองธานี ในงานได้รวบรวม คัดสรรสุดยอดสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆ รวมถึงผลิตภัณฑ์ชุมชนที่มีเอกลักษณ์มาให้เลือก ชม ช็อป และชิมกว่า หนึ่งร้อย ร้านค้าทั่วประเทศ โดยนำเสนอผ่านอัตลักษณ์ชุมชน ธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม ใช้อัตลักษณ์ของท้องถิ่นมาสร้างมูลค่าสู่การเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้าสู่ชุมชน ใช้เอกลักษณ์ของท้องถิ่นมาสร้างมูลค่าสู่การเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สามารถดึงดูดใจนักท่องเที่ยวเข้าสู่ชุมชน ภายในงานมีการจำลองวิถีชีวิตชุมชน OTOP Village จาก แปด เส้นทาง สามสิบเอ็ด จังหวัด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หมู่บ้านทั่วประเทศ ซึ่งจะแบ่งเป็นโซนต่างๆ ได้แก่ หนึ่ง ทานปราสาทหิน ถิ่นอารยธรรม หัตถกรรมพื้นบ้าน แหล่งโบราณตำนานล้านปี สอง เปิดม่านหมอกเมือง แอวเฮืองอารยธรรมล้านนา สาม วิถีทะเลทอง ท่องชุมชนอารยธรรมชาวเล สี่ เลิศล้ำการกวี เลอคุณค่ามรดกโลก ห้า วัฒนธรรมแห่งยุคทอง เรืองรองมรดกโลก หก ร้อยเลาะธรรมชาติ มนต์เสน่ห์นครอันดามัน เจ็ด ธรรมชาติเลิศล้ำ วิถีชีวิตริมฝั่งโขง และ แปด เที่ยวทะเล ชมไพร กินผลไม้ เล่าขานประวัติศาสตร์ โดยมีกิจกรรมจัดแสดง จำหน่ายผลิตภัณฑ์และบริการต่างๆ เช่น อาหารพื้นถิ่น โอท็อปรสไทยแท้ โอท็อปชวนชิม โอท็อปสปา โอท็อปคาเฟ่ กิจกรรม Business Matching การจำหน่ายของที่ระลึกที่เป็นเอกลักษณ์ โอท็อปเทรดเดอร์ นอกจากนี้ ภายในงานยังมีกิจกรรมอีกมากมาย ทั้งกิจกรรมเดินแบบชุดแต่งกายพื้นถิ่น สี่ ภูมิภาค การแสดงศิลปะวัฒนธรรมบนเวที รวมถึงมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินที่มีชื่อเสียง ต่างสลับสับเปลี่ยนให้ความบันเทิงตลอดทั้ง ห้า วัน และกิจกรรมประกวดนักเล่าเรื่องชุมชน ชิงเงินรางวัลรวมกว่า หนึ่งแสน บาท ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของงานในครั้งนี้ และด้วยการผสานพลังที่เข้มแข็ง ทำให้มีผู้ให้ความสนใจและหลั่งไหลเข้าร่วมงานถึง หกหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบห้า คน และมีเงินสะพัดสร้างยอดรายได้ให้ผู้ผลิตและผู้ประกอบการโอท็อปกว่า แปดสิบสองล้านหกแสน บาท ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จในการจัดเทศกาลงาน โอท็อป Village ไปแล้วจะรักครั้งนี้เป็นอย่างมาก
การที่เรามาออกงาน โอท็อป Village เนี่ยคือเป้าหมายของชุมชนเราเนี่ยคือเราต้องการมาเปิดตัวให้คนทั่วๆไปเขารู้กันว่าเออยังมีหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งนะที่อยู่ในจังหวัดระยองนะชื่อหมู่บ้านทะเลน้อย
นะครับสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับที่ขึ้นไปบ้านปางขอนนะครับ ก็จะได้เห็นผลิตภัณฑ์หลากหลายนะครับในแต่ละ แต่ละฤดูแต่ละช่วงนะครับก็จะได้ลิ้มรสกาแฟปางขอนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มี สิ่งของที่ระลึกต่างๆ
ขอชวนนักท่องเที่ยวนะคะ ไปเที่ยวบ้านสะง้อนะคะ มีอะไรสวยๆ มีวิถีชีวิตชุมชนที่ บางบางสิ่งบางอย่างที่ยังไม่เคยเห็นก็ไปเยี่ยมชมได้ค่ะ
ขอบคุณทุกหน่วยงานทุกทุกท่านที่มาแวะเยี่ยมชมที่ได้ให้เราได้มีโอกาสมาตรงนี้ได้มาประชาสัมพันธ์ได้มาบอกให้ทุกๆคนได้รู้จักไม่ว่าจะเป็นคนทั้งในและต่างประเทศ
ขอขอบคุณกรมพัฒนาชุมชนครับ ที่ได้ให้ หมู่บ้านและชุมชนของผมที่ได้มาออกงานนี้ก็ผมขอขอบคุณครับ
สำหรับงาน โอท็อป Village ไปแล้วจะรัก โดยกรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทยครั้งนี้ แสดงให้เห็นแล้วว่า กระทรวงมหาดไทยได้สนองนโยบายรัฐบาล ในการสร้างความเข้มแข็งเศรษฐกิจฐานรากของประเทศ ด้วยการส่งเสริม ผลักดัน และเชื่อมโยงสินค้าโอท็อปเข้ากับแหล่งท่องเที่ยวและบริการ ช่วยสร้างงาน สร้างรายได้ให้แก่ชุมชน ซึ่งนอกจากจะสามารถจูงใจให้นักท่องเที่ยวได้เข้าไปเรียนรู้และท่องเที่ยวในชุมชนแล้วยังเป็นการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและสังคมภายในประเทศให้มีความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน